เบิ่งพี่น้องปรากฏการณ์ขี้ฟ้าลอดตึกมาพุ่น ควนทวนๆมา อุ้ยเบิ่งแหน่ ฟ้าแล่นต่ำให้ ลมพี่น้อง เบิ่งขี้ฟ้าลอดตึกมาค่ะอุ้ยอันตรายเด้เนาะนี่เนาะ ลมแรงลมแรงมาก พี่น้อง ตาย้านให้ ลมแรงลมแรง ต้นไม้ทางนี้ก็ไกวอยู่ ลมแรงค่ะพี่น้องลมแรงอีหลี โอ้ยปลอดภัยปลอดภัยเด้อ ตอนนี้ โอ้ยปลอดภัยนะคะ แดง ขี้ฝุ่นตลบอบอวนเลย นี่ค่ะเวทีของใจเกินร้อยอยู่ตึกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า ขอให้ปลอดภัยเด้อ แรงคักแน่ พี่น้องเบิ่งขี้ฟ้าลม ที่เอ่อ ลานจอดรถ ห้างตะวันนาพี่น้องอู้ห้างตะวันนา มองพุ่นล่ะที่ตั้งเวทีนะคะ โอ้ ขี้ฟ้าก็ตำตึกมาพี่น้อง มาเป็นตาย้านแท้ เบิ่งแหน่ สวนกันอยู่ อ่า เบิ่งขี้ฟ้าลมค่ะพี่น้องมันเป็นขี้ฟ้าลม ลมแรงมากเลยป้าป๋า รถก็จอดบริเวณนี้ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า อย่าลมเถิน